ครับผมวันนี้กับสายลม Channel นะครับผมผมจะทำการเปลี่ยน น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับผม Long Life Coolant นะครับผมของตัว Mazda ใช้รหัส เอฟ แอล สองสองสอง นะครับผมในการเปลี่ยนโดยผมใช้แกลลอนใหญ่จำนวน สี่ ลิตรนะครับผม ซึ่งตัว Mazda สอง ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวปี สองพันสิบสาม ก่อนตัว Skyactiv นะครับ โดยอันดับแรกของการเปลี่ยนนะครับผมต้องให้เครื่องเย็นนะครับ อยู่ใต้เครื่องหางปลาหม้อน้ำนะครับ เราต้องทำการถอดมันออกมานะครับ บิดออกมานะครับ นี่นะครับก็จะเห็น น้ำยาหม้อน้ำไหลออกมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม หลังจาก ด้านล่างเรา เอาตัวหางปลาออกแล้วนะครับ ซึ่งตัวน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยควรเปลี่ยนทุกสองปีนะครับผมตามคู่มือของรถนะครับ ในการบำรุงรักษารถนะครับ นี่นะฮะ นี่ ก็จะเห็นน้ำพุ่งเลยนะครับ พอเอาฝาหม้อน้ำออกแล้วนะครับผมน้ำยาหม้อน้ำของ Mazda จะเป็นสีเขียวนะครับ เราดูด้านใต้กัน นี่นะครับผมพุ่งมาอย่างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมัน หมดนะครับผมถึงใส่ น้ำตัวใหม่เข้าไปนะครับผม หลังจากน้ำไหลจนหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่คืน นี่หมุนคืนครับผม เราเป็นอันเรียบร้อยนะครับ พอเราปิดจุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลำดับต่อไป เราก็จะเติม น้ำยาหล่อเย็นของตัว Mazda นะครับผมเข้าไปนะครับ เราก็เติมตัวใหม่เข้าไปนะครับผมโดยยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับผม นี่ครับ สีเขียวนะครับผม นี่นะครับ หลังจากเราเติม จนเต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถนะครับผม เพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับ วาล์วน้ำเปิดเรามาได้ดึงน้ำจากตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเติมไปอีกถ้ามันลดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันนี่เราก็ทำการสตาร์ทเครื่องไว้นะครับผม ต้องรอเครื่องอุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศานะครับผมวาล์วน้ำถึงจะทำงาน เราก็จะดูดน้ำจากตัวหม้อน้ำไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ถ้าหม้อน้ำเริ่มลดปุ๊บผมก็จะเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม พัดลมทำงานประมาณสองรอบนะครับผมเราถึงจะดับรถได้นะครับ ครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าพัดลมด้านล่างมันหมุนแล้วนะครับผมแต่มันก็เริ่มดูดน้ำยาหม้อน้ำไปแล้วนะครับผม เราก็จะทำการเติมเข้าไปนะครับ นี่นะครับเติมจนเต็มนะครับ ตอนนี้น้ำพัดลมก็หยุดหมุนอีกแล้วนะครับ พอหมุนรอบที่สองเราก็จะเติมน้ำยาเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็ทำการปิดฝานะครับผมผมหมุนรอบที่สองแล้วนะครับผมนี่นะครับ เราก็ทำการเติมเข้าไปครับผม เราก็ปิดฝานะครับผม ค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ เนี่ยปิดฝาให้แน่นนะครับผม แล้วก็มาเช็ค ตัวน้ำยาหม้อน้ำนะครับ อย่าลืมเติมด้วยนะครับ หม้อพักน้ำสำรองหม้อน้ำนะครับผม พอมาเช็คเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผม สี่ลิตรยังเหลือนะครับนี่ ก็ไปอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับการถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ Mazda สอง ตัว สองพันสิบสาม นะครับผม ก่อนตัว Skyactiv นะครับผม ก็ถึงเลิกเปลี่ยน เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผลิตคลิปดีๆออกมานะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ช่างนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมกับสายลม Channel นะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ